สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไมกี้ตัวใหม่ ไฮเปอร์ Max นะครับทดสอบใช้งานมาวันกว่าๆผมว่ามันใช้ดีนะคือผมใช้ใน PVP นะครับคือมันมี combo กระโดดด้วยนะมันก็เลยนำมาใช้ป่วนได้ค่อนข้างจะดีนะครับเล่นตั้งแต่เพชร3ขึ้นไปที่ Master 3เนี่ยระหว่างเพชรผมบอกเลยเล่นค่อนข้างสนุกนะก็จะคล้ายๆกับเดือนที่แล้วครับตัวมูลละลอยนะนำมาใช้ป่วนในเกมนั่นเองก็เล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้สนุกขึ้นครับแต่ว่าพอมาถึง Master 3เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึกไม่ได้แล้วอาจจะด้วยเกียร์ผมนะที่เกียร์อาจจะยังไม่ได้ถึงสักเท่าไหร่นะแล้วก็ combo นะครับคือลองมาใช้ในเกมตั้งรับนะก็ตั้งรับแพ้หมดเลยนะครับยังตั้งรับไม่ชนะนะครับฉะนั้นเนี่ย การใช้งานในลีกสูงมันอาจจะยังตึงไม่พอไหมอันนี้เดี๋ยวต้องทดสอบการใช้งานสักระยะหนึ่งนะครับคือเรื่องของความถึก ลีกเพชรเนี่ยเล่นได้เลยสบายๆครับพอขึ้น Master เนี่ยเรียกได้ว่าเฮ้ยเหมือนความถึกมันไม่ค่อยจะไหวนะจุดหนึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าลีกสูงๆเนี่ยตัวไม้ตึงๆมันเยอะครับแล้วด้วยมันจิโร่นะครับไมกี้ตัวใหม่เนี่ยมันเป็นธาตุน้ำมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะโดนตีตายง่ายๆฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องทดสอบกันไปสักพักหนึ่งนะแล้วก็เรื่องของเกียร์ด้วยนะครับถ้าเกียร์ดีน่าจะได้อยู่นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันนะว่าการใช้งานของตัวไมกี้ใหม่จะใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ ใครอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะเกียร์ปืนเพิ่ม rate แล้วนะมีคนถามเข้ามาครับเกียร์ปืนเพิ่ม rate เมื่อไหร่ผมบอกว่ามาแน่ๆนะครับก็คือมาเลยนะนะครับใครอยากจัดนะ Ranger เกียร์แพ็คครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะทาง LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับติดตามร้านลุงเอาไว้นะมีโควต้า Android จะได้ไปเปิดเองครับแต่ว่าเติม iOS ยังถูกที่สุดนะครับแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม ruby นะครับ ruby แพ็ค ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงนะครับก็ให้ลุงเปิดกาชาได้เลยลุงเปิดกาชาทางบ้านเนี่ยเกียร์นี่ได้นะ Ranger ได้นะใครสนใจรีบไปจัดกันที่ร้านลุงยุทธ Channel นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทักแชทเงียบ add ไลน์ไปถึงช่องทางครับที่@ลุง988นะครับ มาดูกันที่ status นิดนึงนะคือเบื้องต้นครับ Ranger เนี่ย ผมยังให้อยู่ในเกมนั่นเองก่อนเพราะว่า Ranger มันเป็นตำแหน่งตัวป่วนนะคือถ้าเป็นตั้งรับเนี่ยลีกที่อาจจะยังเอาเป็นเพชรแล้วกันถ้าเป็นเพชรเกมตั้งรับเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะได้อยู่นะหรือแบบมี combo กับเอเรนด้วยกันเนี่ยกระโดดเข้าไปป่วนก็ตึงนะหรือใช้กับเรมเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะเบื้องต้นนะครับผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่หรือกำลังปั้นทีมอยู่เนี่ยผมมองว่ามีไมกี้ผมว่าโอเคนะครับ PVP เนี่ยเล่นเองสนุกนะแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆได้หลายโหมดนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าเปิดได้ตัวนี้ดีแน่นอนครับคือ ถ้าสมมติเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นกำลังปั้นทีมใหม่ๆเอี่ยมๆนะเราอาจจะไปอยู่ในกลุ่มไลน์หรือไปอยู่ในเพจใหญ่ๆอย่างนี้นะเราอาจจะเห็นคอมเมนต์ว่า Ranger กากเดี๋ยวเราจะพลาดโอกาสนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเกมมัน10 ปีแล้วครับ ทีมของผู้เล่นในเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีหลากหลายระดับถ้าเกิดเป็นระดับสูงๆตึงๆเนี่ย Ranger พวกนี้มันอาจจะยังไม่ได้ดีมากพอนะแต่ว่าสำหรับทีมพวกเราอ่ะที่ยังเล่นอยู่เพชรลงมาประมาณนี้ครับผมบอกเลยนะว่าใช้ดีถ้าจะเปรียบเทียบก็เหมือนแบบเราเล่นเกมลุยด่านอ่ะคือมาถึงเราคงจะไม่มีแบบอาวุธที่แบบเจ๋งที่สุดในเกมอ่ะแต่มันจะมีอาวุธที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยค่อยๆผ่านด่านไต่ระดับไปเรื่อยๆที่เหลือก็ค่อยไปหา Ranger นะครับในอนาคตที่มันเก่งมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเบื้องต้นผมแนะนำว่าเฮ้ยมีเอาไว้ก่อนก็ดีนะเพราะว่าทีมใหม่ๆเนี่ยบางทีไม่ต้อง combo แล้วครับเน้นใช้ skill ก็สามารถใช้ได้ดีนะครับในส่วนของ status นะครับเป็นพลังน้ำครับมีพลังโจมตีกาย Hyper Max เนี่ยอยู่ที่1ล้านนะครับก็ไม่สูงนะพลังสายพลังก็ตามนี้นะไม่ใช่ตัว damage อะไรนะครับยกเว้นว่าโหเกียร์ตึงจัดแล้วไปใส่อัปเกรดธาตุอันนี้ก็อาจจะหนักขึ้นมาได้ครับส่วนพลังชีวิตตึงๆเลยครับเริ่มต้น Hyper Max ก็ซัดไป10ล้านแล้วนะครับตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวชนใกล้ได้เลยนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไวมากตำแหน่งแบบนี้ผู้เล่นจะชอบเยอะแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องของความถึกเนี่ย ถ้าสมมติเป็นเพชรผมว่าน่าจะได้หรือถ้าเกิดมีเกียร์ตึงกว่านี้นะ ผมเกียร์นี่ผมประมาณนี้นะนะครับส่วนคูราเรนเจอร์ปกตินะ Ultra 9 Hyper 13 max หันครึ่งครับส่วนและธาตุเนี่ยใช้ไม่เยอะนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ skill หนึ่งครับ กว้าง 250 จุดเหมือนจะดูแบบไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่พอใช้จริงเนี่ยก็น้องๆเอเลนอยู่เหมือนกันนะครับ cooldown skill ต่ำด้วยนะครับ8วินะซึ่ง skill นี้นะครับมันเป็นการควบรวมกันของ2 skill นะครับ skill เคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเนี่ยก็จะเหมือนพวกเอเรนนะเหมือนพวกโทวะประมาณนี้ครับส่วนทำให้ศัตรูรวมกันเนี่ยมันเป็น skill ของเซตโชมารูซึ่งผมเพิ่งเอากลับมารีวิวไม่นานนี้เองนะซึ่งเซตโชมารูเนี่ยมันจะบีบศัตรูมารวมตัวกันใช่ไหมเหมือนมันจะบีบมารวมแบบตำแหน่งมันตุปัตุเป๋อะรวมกันข้างหน้ารวมกันตรงกลางหรือรวมไปยังแนวหลังนะครับแต่ว่าไอตัวไมกี้นี่นะครับมันสามารถที่จะรวมศัตรูเนี่ยออกไปทางฝั่งข้างหน้านะคือมันจะผลักไปข้างหน้าผลักไปข้างหน้านะผมก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าเกิด combo กับตัวเรมเนี่ยน่าจะแจ่มหรือกระโดดเกียนๆกับตัวเอเรนเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ฉะนั้นเนี่ย skill เนี้ยผมว่าค่อนข้างจะป่วนพอสมควรเลยนะนะครับถ้าเกิด ไม่มีเกียร์โดนแน่นอนก็ยังโอเคอยู่นะเพราะว่ามันบังคับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับส่วนถ้าเกิดไม่มีโดนแน่นอนเนี่ยก็ต้องลุ้นเอานะว่ามันจะบีบศัตรูมารวมตัวกันไหมเพราะว่า skill มันจะไม่ใช่ skill ที่ต้องติดพร้อมกันทุกอันนะนะครับก็จะแยกกันนะครับส่วนอีก skill นึงนะครับก็ buff หน้าป้อมนะครับกว้าง350จุด cooldown skill 8วินะครับ ความสามารถ hyper นะครับเป็นร่างโคลนบวกอันนี้เราก็จะได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าโคลนบวกเนี่ย rate ติดคือ 50 เปอร์จริงๆผมบอกไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับว่าโคลนบวกติด 50 เปอร์ถ้าเป็นโคลนปกติเนี่ยจะติด 25 เปอร์ฉะนั้นเนี่ยบางช่วงนะร่างโคลนจะติดได้เยอะมากซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดที่ผมมองว่าเฮ้ยมันก็น่าสนใจนะ ถ้าสมมติเกียร์ถึงตึงมากครับกระโดดข้ามไปข้ามไปใช่ไหมแล้วก็ไปตายนะครับอยู่แถวๆข้างหน้านะเครื่องสุดท้ายมันก็จะไปยืนขวางอยู่ข้างหน้ากลายเป็น summon ไปในตัวนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเป็น9ดาวดูนะซึ่งถ้าเกิดได้เป็นพีชีพ2ก็ได้อยู่แต่ว่าต้องมี combo พีชีพ2สักนิดหนึ่งนะครับอาการใส่เกียร์ก็เน้นเกียร์ถึกๆไปเลยครับ ผมขโมยเกียร์เรมมาใช้ชั่วคราวนะ เพื่อที่จะให้ ค่าต้านมันสูงนิดนึงนะครับอันนี้ก็หลบ98ต้าน120ก็คงจะไม่กระจอกนะ นะครับแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นโดนแน่นอนด้วยนะครับมาดูกันเบื้องต้นนะครับผมตีบวกศักยภาพ3อย่างเลยนะก็จะเป็นพลังชีวิตนะครับพลังป้องกันนะเพราะพลังป้องกันเนี่ยมันจะกันการตีธรรมดาคือ Ranger มันจะต้องเรียกได้ว่าฝ่าดงตีนว่าตรงๆฝ่าดงตีนก็ต้องใช้ค่ากันไกลเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ วิ่งไว วิ่งไวด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มันเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าไวๆสักนิดหนึ่งนะครับระหว่างคลิปนะสายฝนโปรยปลายลงมานะอาจจะมีเสียงสายฝนแทรกเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดู skill นะครับด้วยความที่ว่าอนิเมะเนี่ยเป็นอนิเมะต่อยตีนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกแอนิเมชันก็อาจจะไม่ได้สวยสง่าอะไรอย่างที่ต้องการนะครับ ร่างโคลนมาถึงก็ติดเลยนะครับ buff ก็เหมือนเดิมนะทายากิคือเขาน่าจะชอบหรือเปล่า ดู damage อันนี้มันโดน2ตัวนะ damage มันก็เลยขึ้นมาดูเยอะนิดนึงนะครับจริงๆนะ damage ไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับนี่โดนไป4ทีแล้วนะ นะ ก็เบื้องต้น damage ไม่ใช่จุดสำคัญของ Ranger ตัวนี้ครับ Ranger คือต้องการให้ถึกแล้วก็ให้ป่วนนะครับแล้วก็ให้มันติดร่างโคลนเยอะๆนี่ซึ่งพอเป็นโคลนบวกปุ๊บเนี่ยก็ติดค่อนข้างจะเยอะอยู่เดี๋ยวไปดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ damage เห็นแล้วนะครับว่า ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเอามาเป็นตัวป่วนดีกว่าแล้วก็ให้ใช้ Ranger ตำแหน่งอื่นๆนะครับเพื่อที่จะมาใช้งานตามตำแหน่งของมันน่ะเหมือนเดือนที่แล้วนะครับมูนครับตัวละลอยนะผมเอามาเล่นก็เอามาเล่นป่วนยกลอยไป damage ก็จะหวังก็ได้ไม่หวังก็ได้ตามเกียร์ที่มีนะอันนี้ก็เหมือนกันครับถ้าจะหวัง damage ก็ตามเกียร์ที่มีนะเดี๋ยวเบื้องต้นผมอยากจะให้เน้นถึกแล้วก็เอามาป่วนจะดีกว่านะครับ อันเนี้ยคือมันกระโดดไปเนี่ย นะมันทำให้ Ranger เนี่ยเหมือนถูกผลักออกไปข้างหน้านะ ก็คือใช้คำว่าผลักไปยังแนวหลังก็ได้ครับคือมันจะดันไปข้างหน้าเรื่อยๆอ่ะมันจะไม่เหมือนเซตโชมารูนะที่ skill มันมีบีบอ่ะตำแหน่งมันยังดูแปลกๆอยู่แต่ตัวนี้คือมันไอ้นี่ชัดเลยครับว่าข้ามไปปุ๊บเนี่ย Ranger มันถูกดันไปยังข้างหลังจุดนี้นะผมก็เลยเฮ้ยผมดันลีกอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะ คัด Ranger มาทดสอบคร่าวๆนะครับคือ ID หลักเนี่ยผมไม่เล่น PVP เลยปล่อยทิ้งเอาไว้ให้มันอยู่ที่ เพชร3แล้วดันมารวดเดียวโอ้โหชนะแบบเล่นสนุกมากนะเพราะว่าผมเนี่ย แน่นอนครับว่าเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเนี่ยก็เอามา combo กับเอเรนก็ได้เหมือนกันครับนี่เอามาช่วยเกรียนกันอยู่2ตัวเดี๋ยวก่อนนะอ่านใช่ครับเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูเอามาเกรียนกันอยู่2ตัวนะแล้วก็ด้วยนะมันกระโดดไปปุ๊บเนี่ยศัตรูมีการโดนบีบมารวมตัวกันผลักไปข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ยก็ไปใช้ combo กับเลมได้เลย อ่ะเล็มเนี่ยผมสลับเกียร์นิดนึงนะเพราะว่าต้องการที่จะทดสอบนะครับอ่ะทดสอบกับ Ranger มาดูกันว่าความถึกอันนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบเรื่องของความถึกนะผมทดสอบแค่ PVP อย่างเดียวนะครับแต่ก็รู้สึกได้ว่าดูแล้วแบบลีกสูงยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ผมมองในเรื่องของธาตุนั่นแหละอย่างที่บอกนะครับว่าค่อนข้างจะเสียดายนะครับอ่ะมาครับตัวแรกทดสอบกับบาร็อกแน่นอนครับทดสอบแบบนี้เพื่อที่จะดูว่าเราถึกพอไหมเราป่วนเขาได้ไหมเมื่อนะครับนี่ถ้าเขาตีเราไม่ตายเราหลบได้นะครับ นี่เอามาให้ดูนะครับว่า มันสามารถที่จะ ต้านทานได้ไหมก็ได้อยู่นะนี่เพราะว่ามันมี โครนบวกนะครับนี่ติดยิกอยู่กันนะโครนบวกนะ เบลล็อกครับไปแล้วนะเบลล็อกของ ID 3นะครับ9ดาวแม็กนะ เกียร์ไม่ง่อยครับเกียร์ไม่ง่อยนะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วครับเกียร์เนี่ยช่องแรกเป็นบอลชายหาดครับช่องกลางเป็นกระเป๋าเลียวนาด8ดาวนะครับแล้วก็กระดิ่งไม่น่าเกลียดนะเกียร์ค่อนข้างจะ ดีใช้ได้อยู่นะครับปรากฏว่าเฮ้ยรับ damage ได้อยู่นะครับลองมาเจอกับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับ มาลองดูนะแต่เบื้องต้นบอกก่อนนะอันนี้เป็นการทดสอบเบื้องต้นหมายความว่าถ้าเราไปเจอนะครับในลีกทั่วๆไปอย่างนี้นะแบบนี้คือเรียกได้ว่าน่าจะผ่านอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในลีกที่มันแบบเฮ้ยตึงกว่าเดิมเงี้ยเจอ Ranger ตัวตึงเกียร์ตึงๆเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเจอว่องไวนะครับน่าจะรับได้อยู่แหละ เพราะว่าผมใส่ค่าป้องกันกายไปด้วยนะครับ นี่ข้ามไปได้เลย เกรียนได้อยู่เฮ้ยเริ่มชอบแล้วนะ อ่ะต้องทดสอบกับธาตุไม้อ่ะถึงจะเห็นผลที่ชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบกับ Ranger ตัวธาตุไม้นะครับมาดูนะอ่ะนี่ครับวิ่งเข้าไปหาครับ ฉะนั้นนะถ้าสมมติว่าเรามีนะครับ ค่าศักยภาพความเร็วในการเคลื่อนที่นะพลังชีวิตแล้วก็ป้องกันกายนะครับก็ลองใส่ดูอันนี้ผมตีบวกเข้าไปเลย 1,500 ละเอามาทดสอบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ธาตุไม้ดูบ้าง อ่ะเจอรูเดียสนะครับ มาดูนะครับว่าเจอรูเดียสเอาอยู่ไหมนะเราแพ้ธาตุนะครับเราแพ้ธาตุแต่ว่าเราจะจำลองการเล่นเหมือนกับเป็นเอเลนอะเหมือนเอาเอเลนมาเจอกับธาตุไฟอย่างนี้นะว่าแบบเฮ้ย damage มาข้ามไปก่อน กระโดดข้ามไปก่อนแล้วมันก็ยังไม่ทันตายอะไรประมาณนี้ เอาดูหลบได้ด้วยครับพี่หลบได้ด้วยครับแต่อ่ะข้ามครับข้ามแล้วก็บีบศัตรูไปด้วยนะ อ่ะผมจะไม่พัดกลับนะผมจะทดสอบดูนะครับว่า สมมติว่าโดนดันอยู่หน้าป้อมแบบนี้นะครับมันยังไง แต่ว่าทดสอบเดี่ยวเนี่ย กับเล่นทีมเนี่ยบางทีมันก็มีความต่างนะไอตัวนี้ทดสอบเดี่ยวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดู ดีมากกว่าปกตินะเอาจริงๆนะดูดีมากกว่าปกติเลย คือ PVP เนี่ยผมดูแล้วว่าเหมือนมันตายเยอะนะครับเหมือนมันรับ damage แบบว่าตึงๆแบบว่าจาก Ranger หลายๆตัวเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะครับ ลองพัดไปดูซิอันนี้เราโดนหยุด5นะ เฮ้ยเบื้องต้นผมว่าโอเคนะคือรับ damage ได้นานอยู่นะครับแล้วก็ อันด้วยค่าหลบค่าต้านที่ค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควรนะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหลบ98ต้าน120นะครับ Ranger ก็ยืนได้นานขึ้นค่อนข้างจะชัดเจน ใครมีเกียร์ดีนะตัดสินใจนะแต่เบื้องต้นนะผมบอกก่อนนะก็ยังไม่แนะนำให้ทำ9ดาว max คือ9ดาว max เนี่ยก็จะมี Ranger ในใจอยู่นะครับว่าแบบตัวแบบนี้ทำ9ดาว max คุ้มแน่นอนนะซึ่งตัวไมกี้ใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งทำเลยถ้าทำเต็มที่ก็9ดาวเวล160หรือกรณีแบบเปิดได้ตัวซ้ำก็ว่ากันทำเป็นอีกชุดหนึ่งมาตีบวกก็ได้นะครับเดี๋ยวทดสอบกับตัวสุดท้ายดูนะ เบายมทูต พอทดสอบเดี่ยวผมว่ามันดูดีเกินนะครับดูดีเกินนะไม่รู้ว่าเกม buff หรือเปล่านะหรือว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่าฟันธงนะผมใช้ดัน PVP เนี่ยจากเพชร3ขึ้นมาที่ Master 3ครับระหว่างเพชรเนี่ยง่ายเลยครับ แต่ว่าพอมาถึง Master เนี่ยดูตึงครับใช้คำว่าค่อนข้างตึงพอสมควร เราเห็นว่าไมกี้เนี่ย ฝ่าดงตีนเข้าไปแล้วนะครับก็มีหายเงียบเราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่า เราได้เครื่องสุดท้ายในความสามารถ9ดาวเนี่ยแล้วก็แบบว่าค่ำๆมันโคลนนะร่างโคลนมันออกมาเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปกองกันอยู่ข้างหน้านะ นี่มันก็จะ ไปแบบไปเฮือกอ่ะตายแล้วก็ไปยืนเฮือกค้างเอาไว้นะยิ่งสายการบินนะเดี๋ยวรอติดตามเอ้ยผมยังไม่ได้ด้วยเดี๋ยวค่อยไปเปิดเพิ่มดีกว่าอยากได้ไมกี้ ID4 นะแต่ว่าไปได้ตัว ทาเคมิจินะครับอันนี้ต้องไปลุ้นนะในความสามารถ9ดาวนี่ดีดูเลยครับ โอ้โหเล่นง่ายจริงๆเดี๋ยวลองนำไปเล่นใน PVP ครับเอาแบบคัดทีมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผมลองมาทดสอบแบบตีกับนี่ตัวใหม่ นี่ตัวใหม่มันจะยิ้มนะนี่ตัวใหม่มันจะยิ้มนะครับคือหรือเรากดดูก็ได้ครับนี่ตัวเก่ามันด้านหน้าบึ้งนะนี่ตัวเก่าหน้าบึ้งตัวเก่าปากคว่ำนะครับตัวใหม่ปากหงายนะเผื่อคนไปเจอแล้วแบบว่า จะบอกว่าแบบไอ้ตัวใหม่ดูกากเหลือเกินครับเจอนี่จะตีให้เละเทะเลยปรากฏว่าไปเจอตัวเก่านะโดนหยุด5วินาทีเละเทะเลยนะครับ ทีมนี้เหรอ เฮ้ยเขามาตีชนะผมด้วยอ่ะผมไปตีคืนจะชนะเขาได้บ้างวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเพราะว่าเขามีตัวใหม่ด้วยนะครับมา combo หยุดโห combo หยุด5เพียบเลย น่าจะไม่ไหวไหมอ่ะหนีก่อนแล้วกันกลัวครับกลัวนะ combo หยุด5นะเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่า combo หยุด5นะครับคือตอนนี้มันก็ค่อนข้างจะโหดเพราะว่าหลายคนแบบว่าโหทำไมไม่หยุด5นะคือเข้าใจนะครับว่าหลายคนเนี่ยอยากจะได้ Ranger นะครับไปต่อยอดพัฒนาทีมหรือว่ากำลังทำ combo อยู่อะไรประมาณนี้นะก็เข้าใจอยู่นะว่าอยากจะได้หยุด5เพราะว่ามันโกงจริงๆตอนนี้คือหยุด5ที่มีอยู่ก็ค่อนข้างโกงของใหม่ก็อย่างที่เห็นนะคือถ้ามาเป็นหยุด5อีกก็โกงเกินนะครับเพราะว่าเกียร์ก็ค่อนข้างจะ ดีอยู่นะครับ Ranger นะจับตาดูแล้วกันนะครับนี่ไมกี้ก็ยืนได้อยู่นะครับ โดนเอเรนข้ามมา ก็รับ damage ได้เฮ้ยก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวว่าโห bot มันโหดเหลือเกิน นะครับอย่างที่บอกครับว่าอาจจะด้วยทีมผมนะคือเนี่ยผมถึงอยากได้ Ranger ตัวตึงๆใหม่ๆนะเพราะว่าอยากจะมาทำให้แบบ เล่นได้ง่ายขึ้นหน่อย คือตอนนี้คือ Master 3นี่คือกลายเป็นว่าค่อนข้างตึงแล้วสำหรับทีมผมนะ เพียงแต่ว่าเวลาผมเล่นมือถือเครื่องนึงนะครับที่จะลื่นกว่าเครื่องนี้คือเรื่องนี้เอาเครื่องนี้เอาไว้ใช้อัดคลิป แล้วก็อัดหน้าจอนะบางทีการเล่นก็จะ มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เอาตรงๆนะ ก็เลยจะคัดทีมตีสักนิดหนึ่งนะครับ แพ้อยู่นะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเหมือนจังหวะการโดนเอเรนครับโดน damage ซัดเข้ามาเนี่ยเฮ้ยเราก็พอจะรับได้อยู่นะขออนุญาตตีๆไปเลยนะ ทดสอบกันไปนะว่าเฮ้ยใช้งานจริง Master 3คือผมก็เข้าใจนะว่าถ้าสมมติว่าเป็น หยุด5นะครับในความสามารถ9ดาวเนี่ยแล้วเป็นร่างโคลนบวกด้วยอ่ะผมว่ามันโกงไปหน่อยก็แบบเอานะรอบนี้ก็ให้เขาขายเกียร์ไปแล้วกันนะครับ Ranger ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคือไมกี้ตัวนี้เน้นย้ำอีกครั้งนะว่า มีเอาไว้ก่อนเป็นดีผมว่านำไปใช้ประโยชน์ในโหมดอื่นๆก็ได้ผลดีแน่นอนนะสำหรับเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับหอคอยด่านยากอย่างนี้นะ ไปเล่นด่านวงด่านวิ่งนะครับ โยเหรอนี่โยเอามา combo หยุด5เหรอ บางทีตัวเก่าไปก็ ใช้ได้แต่ combo อย่างเดียวบางทีก็ไม่ดีนะคือ Ranger เอาจริงๆอ่ะถ้าจะให้มันครบเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นทั้งทาง skill นะครับแล้วก็ combo ความสามารถ นะคือแบบ Ranger เอาจริงๆอ่ะ Ranger ที่มันแบบเป็นระดับ meta ติดเพดานอ่ะปีนึงมันเห็นไม่กี่ตัวหรอกแล้วพอมันดีมันก็ใช้งานดีค่อนข้างจะระยะยาวนะครับคือเขาก็จะไม่ทำออกมาแบบใช้คำว่าเฟอร์แล้วกันนะ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้าไปเทียบกับฟิตมันก็จะได้ combo หยุด5นะส่วนผลักไปแนวหลังเนี่ยโอ้โหมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะ ข้ามเดือนไปแล้วยังไม่ได้ทดสอบนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่อย่างไมกี้ใหม่เนี่ยมันเป็นตัวอยู่ในเดือนน่ะมันก็ยังพูดยากนะครับพอมันตัวอยู่ในเดือนปุ๊บเนี่ยก็ ยังน่าจะใช้งานได้ดีอยู่อันนี้เดี๋ยวดูนะ นี่ ไทจิไม่น่าจะยืนได้ครับเพราะว่าเราเป็นน้ำครับนี่ส่วนเอเลนข้ามเข้ามาเมื่อกี้เห็นแล้วนะครับว่ารับ damage ได้ด้วยดูนะครับว่าเอเลนข้ามเข้ามาไมกี้ยังยืนยิ้มอยู่เลยนะ เฮ้ยก็แก๋วอยู่นะเนี่ย ก็ได้นะได้นะผมว่าได้นะ คืออย่างที่บอกครับว่า Ranger เนี่ย เกมตั้งรับผมยังฟันธงมากไม่ได้เพราะว่าทีมผมมันแทบไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยนะ Ranger แบบยังเป็นตัวเดิมๆครับเกียร์ก็ยังไม่ได้เปิดได้เกียร์ใหม่ๆนะมันก็เลยฟันธงยากว่าการที่ผมนำไมกี้ตัวใหม่มาไว้ในเกมตั้งรับเฮ้ยมันจะช่วยแบกจริงเหรอเพราะตัวเก่าๆมันก็ตึงอยู่แล้วมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับแต่ว่าเกมนั่นเองเนี่ยเห็นได้ชัดเจนครับว่าเฮ้ยผมนำมาเล่นเนี่ยมันชนะได้ ง่ายขึ้นเล่นได้ค่อนข้างจะสนุกขึ้นจริงนะ ส่วนเกมตั้งรับก็ว่ากันอีกทีครับส่วนความถึกเห็นแล้วเพราะแบบเฮ้ย ก็ได้อยู่ดีว่า <laughs> ก็ได้อยู่นะ นะใคร ไม่ชอบไม่เป็นไรครับเราไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่า เกมเปิดมานานครับทีมเดิมๆนะครับ combo เดิมๆ Ranger ตัวเดิมๆเนี่ยมันโหดจริงคือ Ranger แบบตัวที่มันเก่งจริงอ่ะมันแบบหลายปีแล้วว่ามันยังเก่งอยู่มันก็ยังมีเยอะนะ combo มันก็เรียกได้ว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนตัวใหม่จะเบียดได้ไหมไม่รู้ครับต้องไปรอดูบน top ตำนานครับคือบน top ตำนานเนี่ยมันจะการันตีได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเขาใช้กันเยอะนะหมายความว่ามันดีอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเขาไม่ใช้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะที่แบบว่า บางคนอยู่ลีกทองอย่างนี้นะโอ้โหเดี๋ยวแบบผมจะได้ทีมแบบตำนานจังนะยากนะครับเขาเปลี่ยนทีมอยู่เรื่อยหรือไม่แบบเขาเปลี่ยนทีมทีนึงก็แบบพี่ผมเพิ่งปั้นตัวนี้ไปเขาออกจากทีมไปแล้วนะไม่ต้องซีเรียสเอาระหว่างทางครับเหมือนอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปนะว่าให้เทียบกับเล่นเกมเราเล่นเกมผ่านด่านน่ะมันจะต้องแบบได้ item ที่ไต่ระดับขึ้นไปไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหได้ชิ้นนี้แหละมันชนะง่ายผ่านทุกด่านนะมัน ก็เกินไปนะแต่เกม Ranger เนี่ยมันจะแตกต่างกันจุดหนึ่งคือถ้าใครเข้ามาในช่วงที่ Ranger ช่วง meta มาเยอะเนี่ยทีมมันจะโหดไวนะอันนี้มันก็เกี่ยวนะแบบเกมแจกเยอะนะครับ Ranger ตัวตึงๆโหดๆเยอะนะก็จะแตกต่างชัดเจนนะครับ ผมเริ่มไม่ชอบนะตอนนี้นะเพิ่งทำคลิปไปแหละก็รู้แหละนะว่า เนี่ยพวก combo นะครับแร่หนืดนะ นี่แร่หนืดโคนด้วยนะครับนี่แร่หนืดนะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบครับผมค่อนข้างจะแพ้บ่อยมาก เพราะว่าบางทีคือตีเขาไม่ตายปุ๊บเนี่ยเอาละแร่มันวิ่งแบบอยู่เต็มที่เนี่ย400 500 600ครับแล้วทีมผมมาเกียร์มันก็ตามสภาพนะ Ranger ตัวไหนเกียร์ดีหน่อยนะครับก็จะลดแร่ได้เยอะหน่อยก็จะเหลือประมาณ200นะครับกลางๆก็400-500แต่บางตัวมันไม่มีเกียร์จริงๆนะมันก็ซัดไป600 700 800นะครับทำให้แบบเจอพวก combo แร่หนืดที่เป็นแบบแร่หนืดตึงๆอ่ะ ไม่ไหวครับแร่ไม่ขึ้นเลยครับคือแร่ขึ้นทีก็วิ่งกันอยู่แค่แบบ400 500 600ครับปล่อย Ranger ได้แบบทีละตัวนะสุดท้ายก็แพ้นะครับ หยุด5นะเกม nerf ไปหน่อยสักนิดนึง rate 90 เปอร์เนี่ยเป็นตัวเลขที่มันค้างคาไว้อยู่แล้วแต่ว่าใช้จริงเนี่ย nerf ได้ครับ ใครเล่นเกมนี้มานานรู้อยู่แล้วครับว่าตัวเลขของเกมนี้เนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้ไปซะทั้งหมดนะ คล้ายๆกับ สมมุติ เราใช้ handbook คนเล่นมานานเนี่ยจะใช้ handbook กันครับอย่างพวกตัวเลขพลังชีวิตตัวเลขพลังชีวิตของ summon ต่างๆเนี่ยมันยังเป็นตัวเลขเดิมทั้งหมดนะแต่เราก็จะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเฮ้ย summon ของตัวไหนมันโดน nerf ไปหมดแล้วนะครับมันเปราะบางหมดแล้วนะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับเกมนี้ตัวเลขดูเอาไว้เพื่อให้รู้เฉยๆว่าเฮ้ยมันเคยมีตัวเลขเท่านี้อยู่จริงนะหรือแม้กระทั่งบางตัวนะครับRanger นะครับ damage ตัวเลข damage อันนี้คือแบบโหตอนคนชนเทพ2คือโคตรจะชัดเลยนะว่าตัวเลขเท่าเดิมครับแต่ damage แรงขึ้นมาได้ครับพอข้ามเดือนไปปุ๊บ <laughs> ต่ำลงมากว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้นะหรือบางตัวแบบเฮ้ยตัวเลข damage มันเป็นตัวเลขที่สูงมากเมื่อไปคูณกับ ค่า damage skill นะครับมันก็ดูจะรุนแรงนะแต่พอใช้จริงแบบไม่หนักเท่าไหร่นะหรือบางตัวหนักกว่าตัวเลขฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นความรู้นะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ครับไม่ใช่ว่ามันผิดหรืออะไรนะให้รู้เอาไว้ก่อน ว่ามันเป็นแบบนี้เราจะได้ เน้นการทดสอบเป็นหลัก จะดีกว่าครับเพราะว่า Ranger บางตัวตีหนักอย่างเดียวแต่พอใช้จริงไม่ได้เรื่องก็มีอยู่กันนะ ดูครับนี่ระหว่างทางครับพูดไปก็ดูไปแล้วกันนะคือผมก็คือใช้ combo ไปแบบนี้มันกดศัตรูไปหน้าป้อมได้ค่อนข้างจะดีจริงๆอันนี้คือดีจริงๆนะ เพราะว่ากระโดดไปครับบีบศัตรูดันเข้าไปเรื่อยๆครับเลมก็ช่วยผลักอีกแรงนะ เสียดายนะเลมผมยังไม่ได้ last attack นะครับถ้าเลมได้ last attack นี่หวานเจี๊ยบเลยบอกเลยครับ แล้วก็พอ Ranger ไปกองรวมกันก็แน่นอนครับก็สังหารหมู่ด้วยบาวล็อกนะครับหรือถ้าเกิดเป็นพวกไม้ตึงๆนะก็แน่นอนครับให้เมกุมินช่วยซัดนะส่วนตัวธาตุน้ำก็ลูเดียสผมใช้ลูเดียสอยู่ส่วนม็อบเนี่ยผมนำมาใช้เพราะว่า ไม่รู้จะเอา Ranger ตัวไหนมาใช้ละ เดี๋ยวตำแหน่งของม็อบเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะเอาอิสนะเข้ามานะเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะอิสนะน่าจะรีวิววันเสาร์นะเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะว่าอิสนะเป็นยังไงครับเบื้องต้นนะเอาเบื้องต้นที่ลองจับใช้งานเบื้องต้นแบบจริงๆจังๆนะผมว่าตัวของไมกี้นะครับค่อนข้างจะใช้งานได้ ครอบโลกมากกว่ามันจะเป็นแนวตัวป่วนนะครับแต่ถ้าคนต้องการตัว damage เป็นตัว damage ไฟเอาไปจัดการตัวธาตุไม้ครับหรือว่าต้องการป่วนทาง stun ครับก็ไปใช้อิสนะก็ได้ในกรณีของคนที่ไม่มีไฟตัวเก่านะถ้าเกิดมีตัวนี้อยู่แล้วก็ ใช้คำว่าตบปึ้งหมดทุกอย่างตัวนี้แบบไฟเนี่ยมันด้วยความที่ว่ามันมีเมกูมินอยู่ไง นะครับตัวอิสนะมันก็เลยแบบว่าดู drop ๆนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่า เฮ้ยค่อนข้างจะถึกได้นะพอผมปรับเกียร์คือตอนแรกที่รีวิวที่ทดสอบก่อนหน้านี้ผมเกียร์มันยังแบบใส่เกียร์พื้นฐานธรรมดาทั่วไปครับพอมาปรับเกียร์เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ตีบวกศักยภาพเนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ถึกได้อยู่เหมือนกันนะ นะแล้วก็มีความป่วนที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะส่วนเกมตั้งรับก็ต้องรอทนดูนะครับอันนี้ผมตีบวกนะพลังชีวิตพลังป้องกันนะเพราะว่ามันจะได้ค่ากันกายนะครับค่าการเวทก็กันการตีธรรมดานะ เพราะว่ามันฝ่าดงตีนเข้าไปนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะให้มันวิ่งไปข้างหน้าไวๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง บทพิสูจน์นะครับว่าแบบ Ranger มันจะ combo ความสามารถได้นะเราก็สามารถที่จะนำมาเล่นได้นะจริงๆรอบที่แล้วเนี่ย ตัวมูลลาลอยก็เหมือนกันครับก็นำมาเล่นเกมเล่นเองได้ดีนะส่วนตั้งรับเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะว่าแบบมัน top ตำนานใช้กันไหมใช้กันแล้วจริงๆจังๆแล้วแบบมันจะดีหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันสักพักนะครับแต่เบื้องต้นนะมือใหม่บอกเลยนะครับว่าไมกี้ตัวใหม่อยากให้มีติดทีมเอาไว้บอกเลยครับว่านำไปใช้งานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับใครอยากได้ Ranger จัดเกียร์จัดแพ็คนะครับมาเพิ่ม rate นะก็ไปเติมกันที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับราคาถูกกว่าภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะทั้ง LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับติดตามร้านลุงเอาไว้ครับเผื่อมี Android เข้ามาจะได้ไปเติมด้วย Android นะครับiOS ยังเติมถูกมากๆครับแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆครับก็ให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเป็นงานเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกกว่าภัยเติมไวไม่ต้องรอทางใช้แล้วเงียบ add ไลน์หนึ่งช่องทางครับที่ @ลุง988ขอให้โชคดีนะอยากให้ได้นะจะได้รู้ครับว่าการใช้งานเป็นไงแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกครับว่าถ้าเกียร์ไม่ถึงเนี่ย Ranger บางตัวประสิทธิภาพมันยังไม่สูงมากพอนะเราก็จะแบบว่าเฮ้ยใช้แล้วพี่ดูไม่ถึกเลยนะครับแล้วก็ต้องดูศัตรูด้วยนะว่าเราเจอตัวไหนยิงเจอเขาใส่เกียร์ยังไงครับมันก็จะมีผล ตามนั้นด้วยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้คิดเห็นยังไงใครมีแล้วใครยังไม่มีนะครับมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับว่าไมกี้ใช้งานเป็นไงบ้างครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ